ครับผมวันนี้สงกรานต์รางน้ำม่วนซื่นมากเลย
ครับ ม่วนมากครับม่วนม่วนเกิน brief ไปนิดนึง
อ้าวเหรอ
ม่วนเกิน brief ไปหน่อย
เขาบอกว่าเราเต้นตลอดทางตั้งแต่โน่นเลยสอรีเลย
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรารู้ไม่รู้จะทำอะไรไง
อืม เออ
พอดนตรีมันมาแล้วแบบจิตวิญญาณคนไทยอะเนาะ
เออ
เราก็ม่วนไปกับดนตรี
แฟนๆก็กรี๊ดกราดเต็มที่กับท่าเต้นม่วนๆของเราเออ
ครับ
เป็นไงบรรยากาศสงกรานต์มันกลับมาแล้วความ
ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็คึกคักขึ้นเนาะแล้วก็เห็นทุกคนก็แบบเวลาขับรถผ่านทุกคนก็ดูมีความสุข enjoy อะไรเงี้ยเล่นน้ำกันอะไรก็รู้สึกว่าเออมันชุ่มชื่นเนาะ
ปีนี้ได้สาดน้ำหรือยังหรือว่างานมันแน่น ครับพี่เจฟ
เออผมเนี่ยได้สาดน้ำตรงนี้แหละช็อตแรกแล้วบอกว่าโอเคแล้วเมื่อกี้เล่นคอนเสิร์ตก็คือตัวเปียกมากไม่ต้องมีใครสาดเลย
เออ เอ
ใช่ใช่
อ อาฝากเชิญชวนกันหน่อยเพราะว่าในส่วนของสงกรานต์รางน้ำก็ยังมีอีกหลายวันครับพี่เจฟครับ
ครับผมก็ฝากนะครับผมอภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะครับผมก็ เรียกว่าคือทุกเนี้ยมาตอนนี้คือครบทุกอย่างอาหารกินการเล่นน้ำหรือว่าทุกอย่างมี provide ให้หมดแล้วก็เราแบบค่อยๆชิลๆได้ด้วยแล้วก็มีศิลปินมากมายอย่างตอนนี้นนทนนท์น่าจะเล่นอยู่ข้างนอกผมหมั่นไส้เขามาก
เออเออเออ
อ่ะเจฟสงกรานต์ยังรับงานแบบ
อ่ะ
ไม่พักไม่ผ่อน
โอ้
จริงๆนี่เป็นงานเดียวที่แบบหลังจากที่แบบผ่านมาแล้ว หลายแล้วผมไม่ได้ร้องเพลงมานานเพราะว่าเตรียมคอนเสิร์ตก็เลยไม่ได้รับงานเลยแล้วก็นี่เป็นงานหนึ่งที่เออได้มาแบบเฮ้ย warm up ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตด้วยอะไร
เออ มันเหมือนกับได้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 เช็คตัวเองเนาะได้แบบได้ได้ได้มาจอยกันจริงๆคิวมันแน่นขนาดไหนพี่เจฟว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ก็ ก็โอเคอยู่
เออเออแต่ก็ยังได้ดูแลตัวเองอยู่เนาะ
ครับผม ก็ยังมีเวลานอนเต็มอิ่มแบบแปดชั่วโมงอะไร
เออ เพราะหลายคนเป็นห่วงสุขภาพเพราะเราทำงานเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ว่าผมยังมีเวลานอนครบแปดชั่วโมงไม่ไม่ต้องห่วง
อ่า สบายใจได้
ใช่ใช่ใช่
อ่ะสงกรานต์ที่เจฟไปปกติแล้วเล่นเล่นที่ไหนไหมเรามีประสบการณ์ไหม
เราก็ไม่ค่อยได้เล่นที่ไหน
อืม
เราเราจริงๆเมื่อก่อนเคยเล่นสีลม
อ่า
อ่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอเราอายุมากขึ้นมันไม่มีแรงไปสู้
ยังเลย
เจฟเอ้ยพูดแบบนี้
ดูป้าเขาก่อน
แล้วดูเรา
ถึง feel พาหลานมาแล้ว
เหมือนเสียงเหมือนผมกดเอฟเฟกต์เลยพี่
<laughs>
<laughs> เอาเป็นว่าแบบพอรู้สึกว่าโตแล้วรู้สึกว่าแบบยังแบบไม่รู้จะไปแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยร้อนอะไรเงี้ย
จำได้ไหมว่าสงกรานต์สุดท้ายที่เป็นเล่นแบบจริงๆจังๆเลยมันคือผ่านมาเท่าไหร่แล้ว
ตั้งแต่มสามอะไรเงี้ยมสาม ใช่ ตั้งแต่มสามเลยแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย
เออ
ทำไมเราถึงได้แบบห่างเหินกับสงกรานต์ขนาดนั้น
รู้สึกว่าแบบได้เห็นทุกคน enjoy ก็มีความสุขแล้วรู้สึกว่า
เออ
มันแบบไม่รู้ว่าผมอาจจะรู้สึกว่าโดนสาดน้ำแล้วมันต้องตัวเปียกขึ้นรถแต่ว่าสิ่งที่อร่อยที่สุดในช่วงสงกรานต์คือข้าวไข่เจียว
อ่าเราเราเคยแล้วเราผ่านข้าวไข่เจียวมาแล้ว
ใช่ข้าวไข่เจียวอร่อยมาก
เออ
ที่นี่มีด้วยนะครับ
ขายของเหรอ
ใช่
จริงจริงจริงๆปสามก็เพิ่งผ่านไปไม่นาน
ก็ผ่านมาประมาณสองปีครึ่ง
ใช่
ใช่ใช่ตอนนี้ก็มห้าปริบปริบมหก
เออ
ใช่ใช่
แต่แต่วันนี้เหมือนแบบได้ย้อนวัยเนาะได้แบบว่าจะเป็นแบบว่ามาทำงานด้วยแต่ก็โดนสาดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ก็ก็ก็รู้สึกชื่นชื่นฉ่ำชื่นฉ่ำฉ่ำมาก
ฉ่ำมาก ฉ่ำเหงื่อหรือว่าฉ่ำน้ำสงกรานต์
ฉ่ำความรักจากทุกคน
เออ
เราอยู่ในจุดที่มีใครมาลดน้ำดำหัวหรือยัง
อย่าให้มีถึงตรงนั้นเลย เราชิงรถของตัวเองก่อนเลย
เออ
อ่ะอีกเรื่องนึงพี่เห็นสัมภาษณ์พี่พีไหมพี่พีออกมาสัมภาษณ์แล้ว
ที่บอกว่าอะไรนะคนละเจนอะไรหรือเปล่า
ที่บอกไม่แข่ง
คือไม่ไม่ค่อยได้ฟังมากเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ไม่ต้องฟังก็รู้แล้วว่าจะพูดอะไร
เออ
ไม่ เจฟพี่พีไม่จบอ่ะพี่พีไม่ยอมจบ
ผมว่า ต้องต้องต้องตอบไหมต้องตอบคำถามหรือว่า ยังต้องตอบไหม เออผมว่าไม่ใช่ประเด็นแล้วอันเนี้ยไม่ใช่ประเด็นแล้ว
แต่ว่าเขาคิดไหมว่าเดี๋ยวเขาจะอาจจะตีตื้นขึ้นมา
ผมว่าพีพีอาจจะต้อง ต้องไปสัมภาษณ์เรื่องอื่นให้มันแบบเรื่องอื่นมันดูแบบตื่นเต้นมากกว่า
เออ
คุยเรื่องนี้แล้วเขาก็ไม่ยอมนะเขาก็ยังไม่ได้ยอมนะ
เขาจะได้ ผมว่าพีพีต้องยอมได้แล้วอ่ะเออมันเราต้องเข้าใจตัวเองก่อน
อืม
เราต้องมองสถานการณ์ให้ออกแล้วเราก็เห็นว่าว่า
อืม
เฮ้ยเราจะแบบเวลาโดนนักข่าวถามแล้วบอกเฮ้ยอยู่คนละเจนเพราะเราไม่รู้ว่าจะตอบอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้เออ
แต่ว่า
แต่ว่าเราควรจะมีแบบสะกิดไหมว่าแบบพอไหมพี่พีต้องฟังออกแบบสุดท้ายไหมต้องสุดท้ายไหม
สุดท้ายให้มันจบที่ผมแล้วกันนะพีพี ก็คือ
แต่ แต่พี่พีเขาจะเอางัดท่ามาสู้นะเจฟ
เออ
เขา work เขา work
พีพีเขาจะเสนอตัวเหรอพี่
<laughs>
ผมก็เอ่อให้เขาลองพยายามไป
เออ
ครับผมส่วนผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้มีตอบโต้อะไรในศัพท์ต่อไปแล้วนะเพราะว่าผมว่ามันจบแล้ว
อืม
ศึกนี้มันจบแล้ว
ของเราก็อยู่บนอยู่บนหอคอยงาช้างแล้วของเรา
ครับผมก็ฝากเพลงพีพีด้วยครับผมเสนอตัว
เออ เออมีให้คำแนะนำไหม อืม ใช
คำแนะนำมันอาจจะถือเป็นการขิงเขาก็ได้นะ
่
มันเปลืองแบตไมค์อ่ะพี่ พูดไปมันก็ไม่ได้ผลไงเออ
เราเราเราคิดจะเต้นแบบว่าเต้นข่มเขาบ้างไหม
ผมว่าให้พีพีเต้นไปคนเดียวดีกว่า
อืม
อ่าแปลว่าพีพีตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะพีพีก็หวังดีเสมอเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ใช่เรื่องนี้เหมือนเดิม <laughs> เนี่ยผมขอให้ งานการงาน success นะครับผมจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะครับผมก็จริงๆอยากให้เนี่ยสงกรานต์แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า happy กันแล้วเราสัมภาษณ์กันเราแบบม่วนๆคักๆกันนะจริงๆไม่ได้มีอะไรใช่
จริงๆคอนเสิร์ตตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่เจที่เตรียม
เอ่อตอนนี้น่าจะประมาณแบบหกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
หลายคนจับตามองเรื่องของ guest เกิร์ต่างๆเนี่ย
โอ้ คักหลาย
เออ
คักหลาย
มันก็คือแบบอิ่มฉ่ำกันแน่นอน
จริงๆคือกรี๊ดแน่นอน
อ่า
ครับผมช็อตนั้นขึ้นมากรี๊ดแน่นอน
แต่ว่ามีบางคน
อากาศ
อะไรนะ
ใครที่เราอยากจะเป่าประกาศ
ไม่ป่าวประกาศเลยครับเพราะว่าอยากให้ไปลุ้นที่บนเวทีอย่างเดียว
หลายคนเสียดายบัตรบัตรกดไม่ทัน
เขาถามหาเออถามหาบัตรพี่เจฟมีหลงเหลืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ผมก็ยังหาตามหาให้ญาติผมอยู่ <laughs> ผมก็ยังตามหาญาติผมอยู่ก็ ก็คุณแม่ก็ยังตามหาเพื่อนคุณแม่อยู่ตอนนี้ก็ได้แต่ลงในแท็กว่าเออหาซื้อบัตรของตัวเองอยู่บ้าง
เออมันมีโอกาสที่จะเพิ่มรอบไหมพี่เจฟ
อาจจะไม่ไม่ได้มีแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีคอนอีกอันนั้นอันนู้นเลย
เออ
The Kingdom อ่า
อ่าแบบนี้ดีกว่า
ครับผมนะฮะ
เอาวันนั้นที่เห็นแบบประกาศช่วงไปแล้วเนอะเราเป็นยังไงบ้างคะที่สุดใจเป็นไงบ้าง
ผมก็รู้สึกใจหายนะรู้สึกว่า มันก็แบบได้เห็นน้องๆเติบโตมาแล้วก็ได้น้องได้เดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้เดบิวต์แต่ก็เหมือนทุกคนได้เห็นน้องๆแล้วก็คิดว่าน้องๆจะเติบโตมาดีแน่นอน แล้วใจหาย
เรามีแบบว่าไป congrats น้องอะไรยังไงบ้างไหมคะ
แล้วก็มี after party แล้วก็ได้เจอน้องๆที่แบบอาจจะแบบว่าไม่ได้ผ่านมารอบที่แล้วอาจจะไม่ได้อยู่ในรอบนี้อะไรเงี้ยก็ได้เจอกันแล้วก็ได้แบบพูดคุยอะไรเงี้ยให้กำลังใจกันอะไรเงี้ย
พี่พี่เจฟอวยพรสงกรานต์แฟนๆหน่อยอ่า
ครับผมก็อวยพรสงกรานต์ให้กับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับผมแล้วก็แฟนๆหรือว่าท่านไหนก็ตามนะครับผมแล้วก็พี่ๆนักข่าวด้วยแล้วกันนะผมก็ขอให้ สงกรานต์นี้มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วก็ไม่ต้องทำงานเหนื่อยจนเกินไปแล้วก็ได้นอนเพียงพอครับ
เจฟเมื่อกี้เจมีไนน์บอกว่าตอนสัมภาษณ์อยู่คืออยากวิ่งไปหน้าเวทีเจฟมาก
เป็น supporter ที่เจ๋งมากครับผมก็เดี๋ยวเรามีโอกาสร่วมงานกันอีกใช่
โอเคครับพี่เจฟขอบคุณมากครับลูก